สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็เช้าวันทำงานของแมวคือเก่าวันอังคารตอนเจ็ดโมงครึ่งนะคะ มื้อนี้เป็นวันที่เขามาเก็บขยะสิสังเกตได้จากสองข้างทางนะคะก็สิมีถังขยะสีเขียวสีเหลืองนะคะ สีเขียวก็คือพวกเศษอาหารพวกหญ้าพวก กิ่งมงกิ่งไม้นะคะ สีเหลืองก็เป็นพวกอ่ากระดาษทั่วไปนะคะ ถ้าเฮ็ดเอาใส่อย่างอื่นเขาก็สิบ่เก็บเขาแปะสติกเกอร์เตือนอย่าง ให้เจ้าเคลียร์ซะก่อนเขาจั่งสิเอาไปนะคะ มื้อนี้อากาศค่อนข้างที่สิแย่ค่ะเพื่อนๆ อากาศเย็นมากๆเลยค่ะ เบิ่งจากไอ้หมอกยามมื้อเช้าโลด นี่แมวก็ฟ้าวเข้าทำงานนะต้องเข้าก่อนแปดโมงนะคะ พอเริ่มทำงานแปดโมงก็เลยบ่มีโอกาสได้ถ่ายให้เห็นนะคะ นี่แมวก็ฟ้าวเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าแพรก็ได้เฮ็ดงานเลยค่ะ อากาศก็ บรรยากาศดีดีค่ะเพื่อนๆ พอสิบโมงเช้าแมว พักเบรกสิบนาทีแมวก็ฟ้าวถือกล้องแล่นออกมาถ่ายนะย้านแม่คะนิงละลายหายไปก่อนค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าแมวเป็นคนหนึ่งที่ชอบถ่ายรูปนะ เด็กน้อยในสวนที่เฮ็ดงานเขาก็สิหัวเราะเฮาคิกคักคิกคักอื้อปานบ่เคยเห็นเนาะว่าซั่นก็สร้างแล้วเฮาชอบไผชอบมันนะคะเพื่อนๆฝรั่งน้อยอยู่นี่หัวขวนแมวนะคะยามแมวออกมาถ่ายรูปจั่งซี้อืมนี่เห็นบ่งามคัก ผู้ใดบ่ถ่ายก็สร้างเด้อแต่ฉันถ่ายนะคะพอเลิกงานแล้วแมวก็ฟ้าวเข้าครัวเหมือนเดิมนะคะลูกอยากกินไก่ย่างค่ะเพื่อนๆนี่สูตรไก่ย่างวิเชียรบ้านแมวนะคะอันนี้สูตรไผสูตรมันนะคะแมวก็สิมีปีกไก่กับสะโพกไก่กับน่องไก่นะคะผสมผสานกันหั่นเป็นน้อยๆนะคะ สูตรนี้แมวก็สิใช้การอบนะคะเพื่อนๆกะเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายนะคะมีไก่ตะไคร้น้ำตาลบักพร้าวแล้วก็ซีอิ๊วขาวรากผักชีบดนะคะแล้วก็ขาดบ่ได้ค่ะกระเทียมเจียวนะคะเกลือแล้วก็รสดีที่สำคัญไก่ย่างของวิเชียรน่ะก็ต้องมีตะไคร้ค่ะแต่ว่าไก่ย่างวิเชียรกับไก่ย่างวิเชียรเถอะถ้าเจอสูตรของแมวเข้าไปนะคะอร่อยแซ่บค่ะลูกยกโป้เลยค่ะเพื่อนๆอันนี้แมวก็เริ่มเลี่ยงนะคะ ถ้าหมักไก่ได้ครบสามสิบนาทีแล้วก็เริ่มมาอบกันได้นะคะบางคนน่ะอากาศร้อนก็สามารถ อ่าหมักไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะจั่งสิมาอบค่ะก่อนสิ ไปอบน่ะเราก็ มาหุงข้าวก่อนนะคะก็สิได้พอดีกับไก่สุกพอดีนะจ๊ะนี่ก็ก่อนอื่นก็เติมข้าวใส่ก่อนนะคะเพราะว่าข้าวกำลังสิเบิดถังแล้วค่ะเพื่อนๆกำลังตักข้าวอยู่กับหม้อฮ้องนะคะหม้ออบแมวน้อยหน่อยนะคะนี่แมวก็อบสองร้อยยี่สิบองศาสี่สิบนาทีนะจ๊ะหลังจากนั้นก็มาหุงข้าวต่อเลยค่ะการหุงข้าวบ่มีเทคนิคหยังมากมายล้างข้าวหลายๆน้ำตามที่ชอบละค่ะส่วนแม่มากแมวก็ล้างสองน้ำแล้วก็วัด ได้ตามข้อมือเนาะคะสูตรคนไทยต้องวัดด้วยข้อมือจ้ะหลังจากนั้นก็เอาไปหุงค่ะเพื่อนๆก็สิพอดีกับเฮาเฮ็ดน้ำจงน้ำจิ้มแล้วก็ รอถ้ากินอย่างเดียวค่ะพี่น้องนี่คุณแม่ก็เรียบร้อยแล้วมาเตรียมน้ำจิ้มกันมื้อนี้ก็สิมีน้ำจิ้มมะขามนะคะเอามะขามจากตู้แข็งนะคะมาใส่กับน้ำร้อนแล้วก็กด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 ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆกดจนเนื้อเขาออกมาจนเขาอ่ามีอ่าละลายนะคะนี่นี่นี่แมวก็กดประมาณนี้ล่ะหลังจากเรียบร้อยแล้วแมวก็ใส่น้ำตาลทรายสองช้อนชานะจ๊ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะแล้วก็น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาให้มีรสหอมนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วขาดบ่ได้นะคะ แล้วก็พริกอ่าป่นตามค่ะ หลังจากนั้นก็คุเลคนๆให้น้ำตาลอ่าบักพร้าวเฮาละลายก็เป็นอันเสร็จพิธีละค่ะ หลังจากนั้นก็หยอดชีหอมลงไปก็ใส่เซเลอรี่แทนนะคะ เพราะไม่มีชีหอม พอเฮ็ดน้ำจิ้มนู่นนั่นนี่ข้าวสุกข้าวดีด หม้ออันนี้เฮากะไก่เฮากะสุกพอดีค่ะพี่น้องก็จัดเรียงใส่จานให้สวยงามนะคะ นี่แมวกะสีสันน่ากิน แมวชอบอบแบบนี้เพราะหยังเพราะว่าไก่สิบ่แห้งนะคะ ถ้าเฮาอบแบบ ใส่ตะแกรงไก่เขาสิค่อนข้างสิแห้งนะคะ อันนี้แมวกะมักฉ่ำๆนิดนึงนี่ค่ะ สวยน่ากินเลยค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะเพื่อนๆแมวกะหิวข้าวนะคะข้าวกะฮ้อนไก่กะฮ้อน โอ้ยเข้ากันปานหยังนะคะ กินกะคำแรกนี่ก็สะดุ้งแน่นะคะ เพราะว่ามันฮ้อนค่ะเพื่อนๆมากินข้าวนำกันค่ะเพื่อนๆนี่คุณแม่ก็กินลูกชายห่วงนั่งเล่นอยู่ก็บ่มาคุณแม่กับลูกสาวผู้ใหญ่ก็นั่งกินก่อนล่ะค่ะอลิซาบ่กินค่ะ อยากเฮ็ดอ่าบัวลอยนะคะ แม่ก็เลยว่าโอเค ไม่กินก็เรื่องของเธอแต่ฉันจะกินเพิ่นเด้นางบอกว่านางอยากกินบัวลอยคลิปหน้าอาจสิเป็นบัวลอยก็ได้นะคะเพื่อนๆถ้านางให้อัดคลิปนะ <laughs> นี่แซ่บกินโชว์จักหน่อยค่ะเพื่อนๆนี่แซ่บไก่ย่างวิเชียรก็ไก่ย่างวิเชียรเถอะถ้าเจอสูตรอย่างแมวไปกะ บ่ว่าคือกันละแซ่บคือกันนะจ๊ะ นี่แมวก็จิ้มเอาจิ้มเอาก่อนอื่นกะกินโชว์จักหน่อยนะคะ เดี๋ยวสิว่าบ่แซ่บนี่ก็เอามาคุยคุยคุเลนะคะ แล้วก็อามนะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะบ๊ายบายจ้า